เอางี้ถ้าสาโรชรับปากว่าจะไม่หวังอะไรที่เกินกำลัง ไม่ใช่เพ้อเจ้อลมๆแล้งๆว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่ทั้งที่ตัวเองเป็นไม่ได้แม่ก็จะไม่ค้านอีกล่ะ ความเจ็บปวดผิดหวังนะใครไม่เคยสัมผัสไม่มีวันรู้รสชาติ
เออแล้วแม่เปล่งนะเคยผิดหวังเรื่องอะไรหรือฮะถึงได้กลัวนักหนา
ไม่เคยแม่แต่ที่วันดีเคยค้าขายก็ไม่รวยผัวก็ทิ้งแถมลูกก็เกเรไม่เอาถ่านพอผิดหวังซ้ำซากเลยมองอะไรชั่วร้ายจนคนทั้งเกาะเบื่อแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น สาโรชไปไหนก็มีแต่คนชิงชังมันอันตรายนะลูก
ฉันสัญญาจะแม่ ไม่ว่าทำอะไร ฉันจะไม่หล่อแหละ จะทุ่มสุดตัว และจะไม่ทำเพราะความคาดหมายว่าต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ทำเพราะมีความสุขที่ได้ทำ ซึ่งฉันเชื่อว่าในที่สุดทุกอย่างจะดีเอง
งั้นคุยกับครูต่อนะเขาว่าอะไรลูกก็ฟังเขาเคยแนะวิธีเลี้ยงลูกให้ทั้งที่ไม่เคยมีครอบครัวแล้วเขาก็ถูก คราวนี้แม่หวังว่าเรื่องที่ฝากความหวังไว้กับสาโรชเรื่องพลิกสถานะครู เขาจะถูกอีกนะเนี่ย แม่ไปอาบน้ำก่อนนอนละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยสิมาขอล้างหน้าเอาผ้าปูโสมออกสักหน่อยจำติดตาเลย ขอบใจนะแม่มณฑาพูดซะจนแม่เปล่งอ่อนลงได้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะอาขุน
แม่มนทาน่ะตั้งความหวังได้แต่อย่าเค้นพ่อสาโรชมากเขาจะอึดอัดปวดหัวตัวร้อน เออเอาละ ยายก็จะไปอาบน้ำนอนเหมือนกัน เออเดี๋ยวเออหนังสนุกมากนะพ่อสาโรชโรงหนังก็ดี ดี
จ้ะยาย ฉันรับปากได้อย่างเดียวนะจ๊ะครู ว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ส่วนผลที่ว่าฉันจะทำให้คนในอาชีพครูพ้นจากคำดูถูกได้หรือไม่เนี่ยครูต้องทำใจเผื่อไว้บ้าง เพราะว่าฉันยังนึกไม่ออกว่าจะต้องทำอย่างไร ที่สำคัญ ฉันอาจจะเรียนครูปอปอไม่จบก็ได้
ทำไมล่ะสาโรชเก่งขนาดนี้ ยังคิดว่าจะไม่ผ่านอีกเหรอ
อะไรก็ย่อมเกิดขึ้นได้เท่านั้นนะจ๊ะ ถึงฉันจะมั่นใจ แต่ก็ต้องมีคำว่าอนิจจังที่แปลว่า ไม่มีอะไรในโลกเที่ยงแท้แน่นอนเอาไว้ด้วยจ้ะ
โอ้โห แหมทำบ้านกันใหญ่เชียวนะแม่เปล่งพ่อเจริญ เตรียมต้อนรับพ่อสาโรชหรือจ๊ะเออยังว่าเนาะ <laughs> ระดับเราลูกเต้าได้เป็นถึงครูปอปอมันก็ต้องตื่นเต้นเป็นของธรรมดาถือว่าบุญวาสนาน่ะเกินตัว อ๋อ เรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ครบสองปีแล้วนี่เอ๊ะแต่ทำไมไม่เห็นกลับมาล่ะ
สาโรชอยู่ทำธุระกับอาจารย์จ้าพี่วันดีอีกสองเดือนถึงจะกลับจ้า
อุ๊ยตายวายกรี๊ดโอ้ยอีกสองเดือนเฉลอ งั้นพ่อสาโรชก็เข้าเป็นครูไม่ทันโรงเรียนเปิดนะสิจ๊ะ เอ๊ะ ดูพ่อสาโรชสอบไม่ผ่านกันแน่จ๊ะ เลยต้องขออาจารย์สอบซ่อมก็เลยต้องอยู่อีกนานสิจ๊ะ
จะเป็นอย่างไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันละแม่วันดี ต้องรอให้พ่อสาโรชเขากลับมาก่อน
โถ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 เอ้ยคงสอบไม่ผ่านจริงๆนั่นแหละ เฮ้ยอย่าคิดมากเลยนะคนเรามันก็อย่างนี้แหละมีขึ้นมีลง ยามขึ้นก็ได้ทุนจากมณฑลภูเก็ตไปเรียนต่อ ยามลงก็สอบไม่ผ่านซะงั้นล่ะ พ่อเจริญกับแม่เปล่งนะต้องทำใจนะปล่อยวางซะบ้างอย่ายึดติดนะอ่า อ่าฉันฉันฉันไปขายของก่อนแล้วนะโอ้ยตายแล้ววันนี้อบอิ่มอกอิ่มใจยังไงไม่รู้ สงสัยต้องขายของได้มากแน่ๆเลย
อยากจะเอาเท้ายันคนสักทีจริงๆนะเนี่ย
เอ๊ะพี่ขุนนี่เออพี่ขุนว่าอาจารย์ที่โรงเรียนฝึกหัดครูน่ะมีอะไรหรือถึงได้รั้งพ่อสาโรชไว้ทั้งๆที่เรียนจบแล้ว
อืมก็คงมีอ่ะ แต่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องร้ายเชื่อฉัน แม่เปล่งอย่าวิตกไปเลยนะ
เออไอ้ที่ว่าดีน่ะมันดีแค่ไหนแล้วมันดียังไง
ท่านอาจารย์ใหญ่จะให้กระผมเข้าเรียนคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยไม่ต้องสอบแข่งกับคนอื่นอย่างนั้นเลยขอรับ จะเป็นไปได้เลยขอรับ
อืม เป็นไปได้สิสาโรช ก็เธอเรียนเก่งขนาดนี้เนี่ย สอบก็ได้ลำดับที่ดีที่สุด ครูเห็นว่าไม่จำเป็นต้องสอบแข่งก็ได้นี่
แต่ผิดกฎไม่ใช่เลยขอรับ เพราะกระผมยังไม่ได้เป็นข้าราชการ
อืมใช่แต่เมื่อดูผลการเรียนเนี่ยครูว่าน่าจะละเลยกฎนั้นได้ ไม่เป็นไร เธอกลับไปรอที่บ้านพัก วันนี้ครูจะแวะไปพบท่านอธิการหน่อย พรุ่งนี้เธอมาหาครูอีกทีหนึ่งนะ
ขอรับท่านอาจารย์ อาจารย์รั้งเราไว้ด้วยเหตุผลนี้เอง ไม่น่าเชื่อ ว่าผลการเรียนของเรา จะเป็นที่ถูกใจอาจารย์ขนาดนี้ การไม่คาดหมายอะไร การยอมรับว่าทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ดีอย่างนี้นี่เอง แค่ทำให้เต็มฝีมือและทุกอย่างก็จะไปลิ่วเอง
โอ้ยไม่ได้คุณหลวงผิดกฎระเบียบอย่างจังเลยใครรู้เข้าว่าฉันเสียหายนะทุกคนสอบแข่งกันหมดอยู่ๆให้นักเรียนของคุณหลวงเดินดุยๆเข้ามาเรียนเลยอ่ะเกิดข่าวรั่วออกไปฉันโดนประชาทัณฑ์แน่
เออคือว่า
อ๋อหรือว่าคุณหลวงน่ะเกรงว่าถ้าให้เด็กสอบแข่งแล้วจะสู้ใครไม่ได้เพราะรู้กันอยู่ว่าพื้นฐานทางวิชาการของโรงเรียนฝึกหัดครูเมื่อเทียบโรงเรียนใหญ่ๆทั้งหลายแล้วไม่เห็นฝุ่นเลยล่ะคุณหลวงก็เลยใช้วิธีนี้ใช่ไหม นี่เห็นว่าเราสนิทกันหรอกนะถึงพูดตรงๆหวังว่าคุณหลวงคงไม่โกรธนะ
เออไม่โกรธขอรับเพราะความจริงเป็นเช่นนั้น ถ้าว่าเด็กคนนี้เนี่ยผิดจากเด็กทั่วไปนะครับ กระผมเลยอยากจะให้ท่านได้ตัวเขาไว้เป็นศิษย์นะครับ
ฉันเชื่อที่คุณหลวงว่าเด็กน่ะเก่งแต่เรามาเล่นตามกติกากันดีไหม หากเด็กมีฝีมือจริงอ่ะเขาคงผ่านเข้ามาเรียนได้แต่ว่าก็ว่านะไม่เคยมีประวัติว่านักเรียนฝึกหัดครูคนไหนทำได้มาก่อนหมายถึงแค่ผ่านเข้ามาเรียนเฉยๆเท่านั้นนะส่วนลำดับที่ดีๆน่ะลืมไปได้เลยแม้แต่ฝันยังไม่มีสิทธิ์เลยคุณหลวง <laughs> เด็กจากโรงเรียนใหญ่ๆเอาไปกินกันหมดนั่นแหละ
อาจารย์มาแล้ว ถึงท่านอยู่อีกไกลกว่าจะถึงตรงที่เรามานั่งคอยตั้งแต่เช้าตามคำสั่งท่าน แต่ก็เห็นได้ชัดว่าหน้าท่านบึ้ง คงเจรจาไม่สำเร็จ เพราะอาจจะถึงขั้นเราไม่มีสิทธิ์สอบแข่งขันเข้าเรียนต่อ ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง ช่างเหอะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คิดแบบนี้แล้วก็ทำให้เราสบายใจได้เสมอ ไม่เคยเครียดเลย
เออสาโรช ไม่ต้องเข้าทำงานครูแล้วนะ คุยตรงนี้เลย อืมครูเสียใจที่ทำให้เธอมีความหวังเรื่องเข้าเรียนต่อโดยไม่ต้องสอบแข่งขันกับนักเรียนโรงเรียนอื่นนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ขอรับท่านอาจารย์ ความจริงเราไม่รู้สึกอะไรสักนิดหนึ่ง คนไม่หวังแล้วจะผิดหวังได้ยังไงล่ะขอรับ
เธอต้องสอบแข่งขันกับนักเรียนโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ระดับเทพ สี่ห้า โรงเรียน เอ่ยชื่อขึ้นมาเนี่ยเธอต้องขนหัวลุกแน่เลยสาโรช
ขอรับอาจารย์
เธอทำอะไรให้ครูดูหน่อยได้ไหม ช่วยทำให้คนเห็นกันทั่วทีเถอะว่านักเรียนจากโรงเรียนฝึกหัดครูพื้นฐานความรู้ไม่ใช่แค่ขี้ไก่เลย
ขอรับ แต่เป็นขี้เป็ด ที่พูดไม่ได้ ดูหมิ่นสถาบันตัวเองไม่ได้ พูดเอาตลกด้วยขอรับ แต่คนทั่วไปเข้าใจอย่างนี้จริงๆพวกเขามองว่านักเรียนฝึกหัดครูเป็นแค่ขี้เป็ดเมื่อเทียบกับโรงเรียนระดับมหากาฬ ขอรับท่านอาจารย์
คำว่าขอรับของเธอเนี่ยหมายถึงเธอจะทำให้ได้ใช่ไหมสาโรช
หมายถึงกระผมจะทำอย่างเต็มความสามารถขอรับ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่กระผมเชื่อว่า หากเหตุดีผลก็ต้องดีขอรับ
อืม ครูฝากความหวังไว้ที่เธอนะสาโรช ช่วยทำให้ครูหัวเราะอย่างดังที่สุดในชีวิตสักทีเถอะนะ แม้ครูต้องฟันหักครูก็ยอมนะ